เออตามให้ปิ๊ดมาหน่อยตามให้ปิ๊ดมาหน่อยยังไงพี่เปิด อี พี สองมาไม่ได้อยู่ร้านข้าวเลย อี พี แรกคือเราไปกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อมาแล้วเดินย่อย
ใช่ ได้เดี๋ยวจะพาไปอีกมื้อนึงไงอีกมื้อนึงอ่ะ
ก่อน ก่อนอีกมื้อนึงเนี่ยมีเด็กๆอยากชมสตูข้างบนพาไปได้ไหม
ได้ได้ได้เฮ้ยตัวตัวซ้ายนี่อะไรรำคาญเนี่ยไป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  ต้อนรับครับ
จากอี พี ที่แล้วเราเหลืออีกมื้อหนึ่ง
อ่า
อาหารตามสั่งห้าดาว
ห้าดาว
เยอะกูอยากจะรู้จริงๆว่าไอ้ห้าดาวมันจะประมาณไหนวะ
เฮ้ยร้านนี้อร่อยจริง
ไปไปน้องๆตอนนี้ครับผมหลังจากที่เชียร์รังสิต
สีรังสิต
เชียร์รังสิตนะครับตอนนี้เรามาอยู่ที่เมืองทองแล้ว
หลังสตูนี่เอง
ไม่อยากจะเชื่อว่าณที่นี้มีอาหารตามสั่งห้าดาวอยู่
ว่า อ้าวต้อง
คุณพาผมมาแกงปะเนี่ยคุณเป๊ส
แกงไม่แกงแต่
ไอ้นี่อยู่ด้วยครึ่งวันหนึ่งทำตัวเสมอแล้ว
ไม่
ไอ้เหี้ยเมื่อเช้ายังบอกสวัสดีพี่
สวัสดีครับ
พอมาตกเย็นมา อี พี สองคุณเป๊ส
เรียกมึงเถอะมึงพากูมาแกงหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เอาพูดเองนะ ตรงไหนเนี่ยพี่ตรงไหนเนี่ยมันไม่
อีกนิดนึงนิดนึง
มันไม่ควรจะมีห้าดาวได้เลยนะ
เฮ้ยวันนั้นเรา survey ไม่เจอนะ
ไม่เจอเว้ยเฮ้ย
คุณไม่ได้มาหรือคุณไปหลังคุณไปคนละตึกเปล่า
ล็อกนี้เลยพี่
ตึกนู้นคุณไปทำไม
อ๋อขึ้นไปชั้นสอง
มัดศาสตร์ไหมครับ
เพราะว่าเราก็สายอาหารตามสั่งไม่แน่คุณปิ๊ดอาจจะทิ้งชื่อเสียงไว้ อี พี สองก็ได้นะครับ
โอ้โห คุณอย่ามาชูดูผม
ไอ้มันจะดูถูกโถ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 ผมมันไปไปปี๊ด
อ่ะเดี๋ยว
นี่ครับ นี่พี่ลิงเจ้าของร้
นี่ครับ
โอ้โห
านครับ
เขาคุยไว้เยอะมากเลยครับ
เยอะใช่ไหม
ผมต้องมา
เต็มใช่ไหม
พิสูจน์หน่อยไม่งั้นเดี๋ยวผมจะหาว่าเขาขี้โม้
เอองั้นต้องพิสูจน์เลยเนาะ
อืม ชุดใหญ่ครับ
ขอจัดเด็ดเด็ดมาหน่อยครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ครับ
อืม ของจริงปะเนี่ย พี่ทำไมตัวใหญ่ยังวะ
ครบแล้วไหมครับ
ครบแล้วค่ะ
ครบแล้ว
ลุยได้เลยนะ
อุ้ยครบเถอะ
เป็นไงฮะหน้าตาเป็นไงครับ
จะคอยดูว่าจะห่อกลับบ้านไหม
เฮ้ย
อ่า
ผมว่าหมดครับลุยแล้วครับผม
มาแล้วครับขออนุญาตลุยเลยครับอันนี้คือร้านที่พี่ปิ๊กบอกว่าห้าดาวตามสั่ง
อาหารตามสั่งห้าดาวกูว่าหมดอ่ะ
มีสิทธิ์ว่ะพี่
กูว่ากูว่าหมด
มีสิทธิ์เลยแหละเออรู้แล้ว
กูว่าหมด
อันนี้คือพี่กินบ่อยๆใช่ไหม
อันนี้กินบ่อยอันนี้กินบ่อยแต่แต่ว่ามาทีไรก็จะหมดถ้ามาช้าก็จะหมด
อ่า แกงส้ม
ลองดูหน่อยดิวะ
โอเค
จาน
แกงส้มเนี่ยต้องโชคดีพี่ถึงจะได้บางทีแบบหมดเร็วหมดเร็วมากเออต้องโทรมาจอง
เพราะว่ามันหมดเร็วใช่ไหม ต้องโทรมาจองอ่ะเออ
อ่ะแกงส้มแล้วกัน
หมูกรอบคั่วเกลือ
อืม ถ้าฟันไม่หลุดไม่ใช่
โหเหี้ย
ส่งผมได้ไหมส่งผมได้ไหม
ไม่บอกว่าร้อน เกลือหอมมาก อืมเพลินโหแล้วกินข้าวราดน้ำพริกแกงส้มอยากจะรู้เหมือนกันว่าเป็นอย่างที่คิดไหม
อ่า
อืม
เพราะว่าพอเราทักเนี่ยพี่เขาตาวาวเลย
ใช่
แบบว่าเรารู้จริงเพราะว่าดูจากสีน้ำเนี่ยมันไม่ใช่แกงส้มภาคกลางปกติ
แดกเถอะแดกเถอะ เล่นลูกเล่น
ตักไปทุกอย่างเลยนะตัก texture ตักไข่ปลาตักทุกอย่าง
อ่า
จริงหรือเปล่าเนี่ยอาจารย์เออเฮ้ยแต่แม่งข้นดีว่ะ
จริง
ดูดิ
โอ้โห
ไข่เต็มเต็มนะ
ส้มมีแกงส้ม ร้อนไหมล่ะ
เป็นไงฮะ
อ๋อ
ดี
สูสีแกงส้มห้องด่านไหมถ้าเทียบกัน
ไอ้เหี้ย คนละรสชาติกันพี่มันมีความนัวแต่เค็มนิดนึงอันนี้จะมีความเป็นแกงส้มใต้หน่อยๆ
อืม
อันนี้คืออะไรนะพี่เมื่อกี้ที่เขาบอก
อันนี้ไก่ไก่คั่วตะไคร้อันนี้ยังไม่เคยสั่งเหมือนกันเขาแนะนำมาอันนี้คือเราจะกินครั้งแรกเหมือนกัน
เครื่องเน้นๆเต็มๆดูว่าพี่ปิ๊ดโบเปล่าร้านนี้
อืม ผมขอลองนะนี่ลองครั้งแรกเหมือนกันนะลองครั้งแรกเหมือนกันนะ
ขอลองหน่อยพี่เล็ก ลองหน่อย
อันนี้สไตล์แบบเหมือนกับแก้มนะ
โอ้โห
นะ
ถ้า
อ๋อจับ
เอาจับอันนั้นมันจับแก้มอ่ะ <laughs> กูว่าเด็กชอบอันนี้ไม่ชอบเล่นเบสละ <laughs> ทีเด็ดครับ
ทีเด็ด
ทีเด็ดครับ
เพราะว่าคุณสายปลาดุกอันนี้เขาสายปลาดุกอยู่แล้วพี่
สามปลาดุกสามปลาดุกพี่ดูหนวดผมไหม
ระวังปลาดุกมันมีเงี้ยน
เงื่อง
เหรอ
โอ้โหแกไม่ถูกเลยกู
โอ้โห
พี่ต้องลองเช็คดู ฉ่ำแห้งหรือยังไงดีไหม
ถูกต้องเลยครับผัดฉ่าหอมขิงเครื่องแกงกำลังดีไม่หวานเผ็ดร้อนถ้าปกติเนี่ยเป็นอีกประเภทเขาจะหนักหวานครับ
ถูกต้อง อ่าใช่
หนักหวานขอลองปลาหน่อยนะครับโอ้โหลุยครับลุยก่อนเลยพี่
กระเทียมปรุงพิเศษครับกระเทียมปรุงพิเศษ
จริงเหรอ
เออกระเทียมปรุงแยก
กระเทียมดีมาก
เอาแล้วบอกอิ่มแล้ว
ผม
มันไม่ร้อนข้าวอ่ะ
ผมชอบ texture กระเทียมมาสับหยาบเนาะ
ใหญ่
อืม
สับ
เฮียบอกเลยว่าทีเด็ดอันเนี้ยแม่งอยู่ที่กระเทียมกระเทียมมันเด่นจนแบบเหมือนทำให้ปลาแม่งมีรสชาติขึ้นไปอีกอะถ้าเรียงมันนี่มันคือปลาดุกหมูกรอบไอ้นี่นะ
ครับ
แกงส้ม
คือ อี พี นี้ยังไม่ได้คุยเลยปกติแล้วเนี่ยกินยากกันไหม
ถ้าถามว่าเรื่องมากอ่ะคือไม่ได้เรื่องมากแบบว่าจะต้องอาหารพิเศษต้องแบบเป็นแบบแซลมอนต้องอะไรอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยคือเรื่องมากแต่ว่าความเรื่องมากผมคือผมอาหารบ้านๆอย่างเงี้ยแหละอืม
เออเออ รสชาติอะ แต่ว่ารสชาติต้องถึง
กะเพราอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าขอเออขอให้มันแบบกินแล้วมันชื่นใจเอาเวลาทำงานเหนื่อยๆไงจบงานขอข้าวกล่องแบบกะเพราน้ำฉ่ำๆรสชาติดีๆไข่ดาวฟองนึงจบแค่นี้
เออ เออ แล้วผมขออนุญาตถามอย่างหนึ่งได้ไหม
ว่า
พี่ตูนเขากินข้าวไหมวันหนึ่ง
แกแกกินไหมวันวัน
กินกินกินเยอะกิน
กินเยอะไหม
กินเยอะนะกินเยอะ
เยอะด้วยแต่ว่าช่วงเนี้ยช่วงนี้เป็นช่วงที่แกดูผอมลงอีกเพราะว่าแกเป็นมังสวิรัติแล้วแกไม่กินเนื้อสัตว์แล้วแต่ดื่มนะแต่ดื่มบงดื่มเบียร์อะไรเงี้ย
จำศีล
ก็คือแบบว่ามีบ้างนิดหน่อย
บางนิดหน่อยหมายถึงเบียร์เหรอ
อ่า
เบียร์เบียร์แดกทุกวัน
<laughs> ก็เลยเป็นแบบว่าคำตอบว่าทำไมพี่ตูนดูผอมลงไปอีก
อืม
ใช่ใช่
แต่ว่าเมื่อก่อนถ้าพี่ตูนกินปล ปกติแล้วก็กินเยอะ
กินโอ้แดกกระจาย
เยอะมากพี่ แต่ว่าวันเล่นเนี่ยจะกินน้อยหน่อยถูกป่ะ
วันเล่นก่อนเล่นนี่แทบไม่กินเลยเพราะว่าเพราะว่าเขาเคยกินเยอะแล้วขึ้นไปเล่นแล้วขึ้นไปอ้วกบางงานเนี่ยเล่นเสร็จเหนื่อยๆมันก็กลับถึงห้องปั๊บมันก็หลับเลยมันก็ยิ่งไม่กินอะไรเลย
หรอ แล้วอ้วก อ๋อมันก็เลยเป็นที่มาของแบบว่าทำไมดู
เออ
ลีนลีน
เออดูลีนดูแบบ
แต่ก่อนอะเวลาไปทัวร์มันจะมีห้องงานห้องผู้จัดการที่
เออห้องห้องผู้จัดการ
ที่เขาจะเอากับข้าวไปวางไว้ใครอยากกินก็เดินมากิน
ครับ
แต่หลังๆอ่ะไอ้ห้องเนี้ยมันมันไม่มีละมันเป็นแบบห้องใครห้องมัน
อืม อ่า
เป็นข้าวกล่องไปแขวนไว้ที่ลูกบิดฝาอะไรอย่างเงี้ย
แขวนไว้หน้าประตูกูอยากเขาผู้ป่วยโควิด
พอเราถึงห้องปั๊บเราก็แยกย้ายอาบน้ำนะคนที่เขาไปซื้อข้าวเขาก็ไปซื้อแล้วเขามาแขวนไว้ให้
อืม อ่า
อืมอาบน้ำที่โรงแรมมั้ง
อาบน้ำที่โรงแรมแหละ
อาบด้วยกัน อาบพร้อมกันอาบพร้อมกัน
อ๋อเติมข้าวสามครั้งแล้วนั่งเงียบๆเติมข้าวสามครั้งแล้วนะ
อันนี้เป็นพ็อปนะครับพี่
กินยังก็ผีไตหงก็สิง อาหารตามสั่งพี่นิยามของมันคือกะเพราถ้ากะเพราไม่ได้เนี่ยจบเหมือนกันนะ
อ่า
จบเหมือนกันนะคุณอาจจะต้องลองวิเคราะห์มันหน่อยเลย
อ่ะ
แต่ไม่ใช่ไม่อร่อยแล้วอยู่ที่ว่าทางคุณหรือเปล่าแค่นั้นเอง
เต็มเต็มหนึ่งคำ
จริตใครจริตมันเออใช่ไหม หวานไปเผ็ดไปเปรี้ยว
อืมผมว่าร้านนี้เค็มไปนิดหนึ่งไม่หมายถึงกะเพรานะอย่างอื่น
ผมฟ้องเลยเนี่ยผมฟ้องเลยเนี่ย
มึงฟ้องใครสัตว์ ผมขอชิมอีกทีเลย
คุณลองกินกับข้าวยังเมื่อกี้
ยังยังไม่ลองกินเปล่าๆเลย
ผมขอลองกินกับข้าวทีนึงและกะเพราที่อร่อยที่สุดสำหรับพวกผมนะ
ม่านรูด
ม่านรูดครับ
โรงแรมม่านรูด
ม่านรูดทุกม่านรูดเหรอ
ม่านรูดที่แถวบางปูครับไปเลยไหม
บางปู
<laughs> เดี๋ยวเลยไปเลย
เฮ้ยพอกินกับข้าวแล้วพอดีใช่ใช่ใช่โหแต่ร้านนี้เดือดนะพี่ถ้าผ่านมาต้องเอาหน่อยนะ
ใช่ป่ะ ผมว่าหมูกรอบคั่วเกลือแม่งเพลินมากเลย
เออกิน
พี่เป๊พี่ทุกอย่างที่พี่สั่งมาเนี่ยผมบอกเลยว่าเชื่อมือพี่จริงๆว่ะหมูกรอบ
ฮะ ไหนว่าหมูกรอบ
อ่าไปแล้วกินไปแล้ว
แล้วก็อันนี้ครับแกงส้มหมดไปแล้ว
แกงส้ม เฮ้ยแล้วกุ้งแล้วกุ้งอยู่
นี่คุณกันเหลือมันไว้ที่เหลือ
หมดไปแล้ว
เหลือกุ้ง
เออ คิดว่าหมอกูให้กูบ้างให้กู
ครับ ครับครับอ่า เข้าล็อกเลยตาปิด กินหมดเกลี้ยงเลยครับวันนี้แล้วที่น่ารักมากๆครับเขาบอกว่าไม่คิดเงินแต่แล้วแต่จะทำบุญ
พี่ลินพี่ลินไม่คิดเงิน
เป็นไง เป็นไงเดี๋ยวผมขอยกไปก่อนได้ไหม ร้านนี้ครับร้านครัวคุณลินนะครับนี่ใต้คอนโด
ทีสอง
ทีสองนะครับผม
ทีสองเมืองทอง
ทอง
ถ้าใครตามมาแล้วผมอยากจะบอกว่าพี่ปิ๊ดบอกว่าร้านนี้คือร้านแรก
คือร้านเนี้ยแต่ก่อนที่ตึกเนี้ยเพิ่งสร้างอ่ะร้านนี้เป็นร้านแรกที่ทำเป็นร้านอาหารตามสั่ง
จริงเหรอพี่
ใช่
ถือว่าเป็นเจ้า โอจี
original
อีกแล้ว
ใช่
คุณค่ะ
ขอบคุณมากครับผมเมื่อกี้ฝากทำบุญไปแล้วครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ยี่สิบห้าบาท
ใช่แล้วดึงแบงค์ร้อยออกมากำไรเจ็ดสิบห้าแล้ว
คุณนึกว่าคุณดึงคนเดียวไม่ใช่ ใช่เลยก็ได้อ่ะ
กี้
ขอแจกจับหน้าร้านได้ไหม
ทั้งหมดทั้งหมดเนี่ยที่ผมดูบิลเนี่ยเจ็ดร้อยห้าสิบบาท
เฮ้ย
ใช่
เจ็ดร้อยห้าสิบบาท
เจ็ดร้อยสิบ
จริงเหรอ
ใช่
ราคาคุณภาพ
อ่ะ
สี่จับครึ่ง
สี่จะครึ่งเหรอ
นะไม่ผิดหวังนะ
สี่จับครึ่งจริงพี่อย่าลืมว่าไอ้เฮียเราสั่งเจ็ดอย่างนะเว้ยแล้วในเจ็ดอย่างนั้นน่ะจริงๆถ้าไปกินรสชาติอย่างนี้การปรุงอาหารแบบนี้เป็นพันเหมือนกันนะ
พรีเมียมนะวัตถุดิบ
ไม่ใช่เจ็ดแปดบวกกะเพราเพิ่มมาอีกอย่างหนึ่ง
พรีเมียมนะ พรีเมียมนะ
พรีเมียมนะ
แปดอย่างนะ
ราคาราคาไม่แพงเจ็ดอย่างรวมแล้ว
แปดอย่างนี่ครับ
เจ็ดอย่างนี่ไง
ที่
อุ้ยนี่เอ้ย
ไม่ถึงร้อย
เจ็ดร้อยสามสิบ
เจ็ดร้อยสามสิบ
ไม่ถึงร้อยหมดเลยมีแค่ปลาเอง
สมควรแค่ปลาเองอืม
เป็นไงฮะ
สุดยอดเดี๋ยวขอญาตไปซนปิดท้ายปิดปิดหน่อย
ที่สตูนะ
อี พี สองวันนี้ปิดท้ายอย่างสวยงามอุ้ย
ขอถ่ายรูปครับ
เกือบเอาบินเข้าไปแล้วกู
มา
เสียปิด
เริ่มอยังได้ไหม
ทำไมเราขยันผิดเวลา พี่ป้อมพี่ปิ๊ดวันนี้สุดตีนมันจะสุดกว่านี้พี่
โอ้
อื
โชกโชกโชก
ย
ม
น้ำหวานน้ำหวาน
โชก
ขอขอเริ่มอย่างนี้แล้วกันนี่อย่างที่เห็นรายการนี้
พี่กับป้อม
พูดคุย
กลายเป็นว่าตอนนี้มีไลฟ์คุยกับพี่บนกับป้อมที่ไลฟ์แล้วก็เชิญแขกรับเชิญที่เป็นนักดนตรีมาพูดคุยกัน
อ่า
ใช่
ในเชิงที่แบบแง่ลึก
ลึกเพราะว่าเมื่อก่อนไม่มีนะรายการที่ลึกๆแบบนี้
มันไม่ได้ลึกแล้วเครียดด้วยนะมันเป็นลึกแล้วก็เชิงแบบสนุกแล้วก็ประสบการณ์สนุกสนุกของนัก
อ่า
ครับ
หลักๆคือติดตามได้ที่ไหนเนี่ยพี่อันเนี้ย
ดนตรี
เพจปิ๊กกับป้อม TikTok ปิ๊กกับป้อมครับ
อ๋อทุกช่องทางเลยใช่
ทุกช่องทางแล้วเราเราจะไปลงใน YouTube ในวันถัดไปด้วย
เราจะไลฟ์กันทุกวันพุธ
อ๋อเหรอ
พุธทุกวันพุธ
เราจะเราจะ mark ไว้เลยว่าทุกวันพุธแต่ว่าตอนนี้เรามีทัวร์ของบอดี้สแลมแล้ว
มีเรื่อง
ครับ
ด้วย
บางอาทิตย์ก็ฉลับไปวันอื่นบ้าง
แต่
ครับ
แต่เรา
ว่าในอาทิตย์นี้แหละมีทุกอาทิตย์แน่นอน
มีมีมีทั้งไลฟ์เต็มๆแล้วก็มีไฮไลท์ที่เราตัดมาลงมันมาขนาดนี้แล้วอ่ะ
มาไหม เอาไหม
ขอเป็นคนแรกได้ไหมที่ไม่ใช่นักดนตรีแล้วมาไลฟ์ในรายการ
ผมว่าน่าสนใจ
เมื่อกี้เท่าที่คุยกับอีฟกับอ้นเนี่ย
สมองแม่งปั่นไปหมดเลย
อ่าอ่าอ่า
คือผมผมทึ่งเลยว่าผมถามเขาว่าเขาทำ YouTube เขาเริ่มยังไงเขาบอกว่าเขา
อืม
ผมตอบได้หมดใช่
ทำอย่างนี้อย่างนี้เฮ้ยผมแบบแม่งไม่ใช่คนธรรมดาด้วยว่ะ
ตอบ <laughs> ผมตอบได้หมด
ต้องมาเชิญต้องมาคุยใน
ใช่
สักแมตช์
คุยกับปิ๊ก
ครับ
สักแมตช์นะพี่นะ
กับป้อม รับปากแล้วนะ
ครับผมพี่
รับปากแล้วนะแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมทำอยู่ก็คือ
ถูกต้องครับ
อะไรอ่ะ
ช่วยพี่เอ๊ะทำค่ายเพลง Rock Town Ensemble ผมเป็นโปรดิวเซอร์ของค่ายคัดเด็กคัดวงสร้างเพลง
อืม
เอาอย่างนี้พี่
เกี่ยวกับเรื่องเพลงทุกอย่าง
ค่อยๆพาขึ้นไปแล้วเดี๋ยวฝากหน่อยเผื่อน้องๆผมเนี่ยอยากส่งเพลงเข้ามา
ไป ได้เลยได้เลยได้เลยครับ
โปรดิวพี่เดี๋ยวลองเออมีอะไรแอบอยู่เปล่าไหนมาดูหน่อย
เก็บเก็บหมดแล้วเก็บหมด
อ๋อ
เฮ้ย
อืม
เฮ้ยอันนี้คือห้องทำงานของพี่เลยใช่ไหมเนี่ย
นี่ ใช่ครับนี่ก็สร้างเพลงกันในนี้
ตรงเนี้ยเป็นที่ที่พี่ๆบอดี้ก็มาซ้อมกันด้วยอ่า
ใช่ทุกวันนี้บอดี้สแลมก็ซ้อมตรงนี้ด้วย
เอาเหรอพี่
ใช่ครับ
อันนี้คือเบสที่เอาไปทัวร์ด้วยหรือเปล่าพี่
เคยเคยตอนนี้เบสทั้งหมดมีสามสิบตัว
กี่ตัวนะ
สามสิบ
เปิดร้านดีกว่า <laughs> บอดี้สแลมที่ผ่านมาเคยใช้เบสในนี้ทั้งหมดแล้ว
ใช่
เขาซื้อเหมือนกันเนี่ยสี่ตัวต่อหนึ่งรุ่น
อ่า
ผมดูใน
ใช่
อ่าอ่าอ่า
คลิปมา
ใช่
อ่าใช่
โอ้ยอันนี้เพี้ยน สอบถามนิดนึงสำหรับน้องๆที่ดูช่องผมเนี่ย
อ่าฮะ ครับ
แล้วแบบผมก็มีวงอ่ะผมทำเพลงด้วยอ่ะแล้วพี่เป็น
ครับ
produce อยู่อ่ะส่งเพลงมาทางไหนเนี่ย
ทางนี้เลยเพจของ Locktown Ensemble เพราะตอนนี้มีน้องๆส่งมาตลอดเยอะมากคืออย่างนี้เอ่อ
อ่า เยอะไหม
process การรับวงการ produce อ่ะผมก็จะให้น้องๆส่งมาแหละวงไหนเข้าตาผมจะให้มาเล่นตรงเนี้ยมันเหมือน
หมายถึง
คือวงไหนที่ผมฟัง demo แล้วผมชอบอ่ะ
ชอบ
เรียกมาเล่นตรงนี้เลยลองไปดูได้นะครับ Rocktown Rocktown Project
จริงๆ เอากัน จริงๆ เลย
เหรอ
ใช่แล้วถ้าวงไหนที่เล่นแล้วเข้าตาหุ่นเหินรูปร่างเสียงเนี้ยผมทำซิงเกิลเลย
perform ดี ไปเลย
จริงเหรอพี่
เป็นศิลปินเลยใช่
แต่ว่าเห็นฟังง่ายๆอย่างนี้ผมว่าก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นมันมีวิธีการของมัน
ก็ โอ้โหผมคัดละเอียด
อะไร
เมื่อสองสามปีที่แล้วผมเห็นขั้นละเอียดยิบเลย
อะไรเหรอ
พี่วันนี้ขอบคุณมากปิ๊กกับป้อม
ขอบคุณมากขอบคุณเช่นกันครับขอบคุณครับ
ครับครับเช่นกันครับ
ฝากด้วยครับสำหรับรายการที่ลงลึกเรื่องดนตรี
ขอบคุณครับ
ครับ
ไลฟ์สไตล์ต่างๆแต่ไม่เครียดแน่นอนดูง่ายเพราะว่าผมดูมาแล้วแล้ววันนี้พี่ปิ๊ดพิสูจน์แล้วว่าเขาเป็น
ครับ สนุกสนานครับ
เซียน
นักชิมตัวจริง
นักสรรหา
สัตว์
ลิ้นลิ้น
ลิ้นมันหิวเบียร์เลยอ่ะ ทำไมลิ้นมันหิวเบียร์เลยอ่ะ
บอก มึงรีบจบได้แล้ว
ขอบคุณมากพี่
ขอบคุณครับขอบคุณเช่นกันครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่ๆที่ให้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่เหมือนกันครับขอบคุณครับ
มารบกวนพี่เป็นเกียรติต่อช่องผมมากๆเอาเดี๋ยวเจอกัน
ขอบคุณครับยินดีมาก
อี พี หน้าไปไปนอนไปหาเฮียแดกกันแล้วไป
ครับ